สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องพ่นยานะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ซื้อมาใช้ได้ประมาณ1 ปีแล้วนะครับ ก็ซื้อมาจากร้านค้าในตัวอำเภอนะครับ ราคาก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ น่าจะประมาณพันนี่แหละครับ อันนี้ผมใส่น้ำหมักนะครับ ก็เป็นน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ หมักไว้หลายปีแล้วนะครับ ก็เอามาพ่นใส่ต้นถั่วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ แบตนี่คือทนมากเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้งาน1 ปีก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ชาร์จนะครับ อันนี้ตอนนั้นไปพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ตอนที่ช่วงที่หน้าทำนานะครับ ตอนนั้นก็ไปพ่นแค่ประมาณไม่ถึง2 วันนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานอีกเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอามาใส่ไอเป็นตัวน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ นี่นะครับ แบตก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ นี่นะครับก็เป็นแบตเก่าที่เหลืออยู่นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ แบตรู้สึกว่าจะทนนะครับ มาดูปุ่มนะครับ มีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดนะครับ หรือว่าจะเปิดปุ่มนี้เลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวอลลุ่มนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันทั้ง2อันนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ นี่เปิดนะครับ ดูละอองนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดนะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดวอลลุ่มนะครับ นี่ก็เร่งสุดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ออกเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเปิดใช้งานพร้อมกันก็ได้นะครับนี่นะครับ ถ้าบีบเครื่องก็จะทำงานเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตฉีดต้นถั่วให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ดูที่ปุ่มก่อนนะครับ อันนี้เปิดทั้งสองอันเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูละอองนะครับ โอ้ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อกี้เอาแบบละเอียดนะครับ อันนี้จะเอาแบบ ไม่ค่อยละเอียดนะครับ นี่นะครับดู นี่นะครับ ปรับแบบไม่ละเอียดนะครับ น้ำก็จะ ออกเยอะเลยนะครับ อ๋อหลุด อันนี้จะใส่แบบละเอียดเลยนะครับ โอ้หลุดนะครับเพื่อนๆ พอดี มืออีกข้างหนึ่งจับโทรศัพท์ไว้นะครับ อ๋อหมุนไปผิดทางนะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับละอองก็จะออกดีเลยนะครับนี่ ก็คลิปนี้ก็คงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับสำหรับเครื่อง ฉีดพ่นยานะครับ เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อหน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ วัวมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ